สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Colony Type ปี 2021 วันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้เลือกชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอเป็นหนังนี้ไม่ควรพลาดเลย และก็ยังมีคอนเทนต์ต่างๆ อีกมากมาย รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูของเรานั้นจะไม่สูญหาย และวิธีสมัครก็ง่ายแสนง่าย เนื่องจากมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา โดยไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารให้ยุ่งยาก โดยใช้เพียงแค่ ID Line เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถย้ายค่ายมาดูกับพวกเราได้ และถ้าบอกว่ามาจากช่องMalagorManเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินรางวัล 10,000 บาททุกสิ้นเดือน ถ้าหากสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับกับ Netflix NF Theater หลังจากที่โลกเกิดหายนะ จนมนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป ชนชั้นปกครอง จึงหนีไปตั้งอาณานิคมบนอวกาศ ที่มีชื่อว่าเคเลอร์-209 สองชั่วอายุคนต่อมา โปรเจกต์ยูริซิสได้เริ่มต้นขึ้น เพื่อหาคำตอบว่ามนุษย์สามารถกลับไปใช้ชีวิตที่โลกได้หรือไม่ ซึ่งตัวแทนของโปรเจกต์ยูริส1ได้เดินทางมาอย่างโลก แล้วขาดการติดต่อหลังจากลงจอดได้ไม่นาน ปัจจุบันตัวแทนของโปรเจกต์ยูนิส2ก็ได้รับภารกิจให้กลับมาอย่างโลก เพื่อทดสอบว่าโลกเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและการสืบพันธุ์หรือไม่ เพราะถึงแม้ว่าบนอาณานิคมใหม่จะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและล้ำหน้า แต่มนุษย์ทั้งหมดกลับเป็นหมัน เนื่องจากมีการปนเปื้อนของรังสี สมาชิกทั้ง 3 ของโปรเจกต์ยูริซิส2จึงถูกส่งกลับมายังโลก เพื่อสานต่อภารกิจยูริซิส1แต่ทว่าในตอนนั้น แคปซูลอวกาศเกิดความผิดพลาดและตกลงบนพื้นราบ ใกล้ๆกับเฮนเดอร์สันฮับซึ่งเป็นสัญญาณเตือนสภาพอากาศที่ส่งข้อมูลกลับไปยังคิปเลอร์ 209 จากเหตุการณ์นั้นทำให้โฮลเดนหนึ่งในลูกเรือเสียชีวิตทันที แบล็กกับทักเกอร์ที่ยังรอดชีวิตจึงเริ่มภารกิจต่อทันที โดยในขณะที่แบล็กออกไปสำรวจโลกที่ว่างเปล่า ทักเกอร์ที่บาดเจ็บหนักก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ามัดบุกเข้ามาทำร้ายร่างกาย ก่อนจะจับตัวแบล็กกับทักเกอร์กลับไป หลังจากนั้นทั้งสองถูกชาวมัดกักขังอยู่ในหลุมลึก ซึ่งไม่สามารถหนีออกไปได้เลย ถึงแม้แบล็กจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ แต่เธอกลับรู้สึกมีหวัง เมื่อเธอพบว่าชาวมัดมีทั้งเด็กและผู้หญิง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกเขาที่อาศัยอยู่บนโลก สามารถสืบพันธุ์ได้ปกติ แบล็กก็เลยวางแผนกับทักเกอร์ว่าจะทำให้ชาวมัดไว้ใจ แต่ก็ดูเหมือนว่าทักเกอร์ที่บาดเจ็บหนักไม่อยากจะเป็นภาระให้กับแบล็กเขาก็เลยฝากความหวังทั้งหมดให้กับแบล็กก่อนจะกินยาพิษฆ่าตัวตายแบล็กพยายามขอความช่วยเหลือจากใครสักคนแต่ก็ไม่มีใครช่วยเธอเลยเนื่องจากเธอกับชาวมัดพูดกันคนละภาษาในระหว่างที่กำลังคิดแผนการเด็กหญิงคนหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาคุยกับแบล็กเธอพยายามสื่อสารกับเด็กคนนั้นจนได้รู้ว่าเด็กคนนั้นชื่อไมล่าพอเห็นว่าไมล่าเป็นมิตรแบล็กก็เลยถือโอกาสขอไมล่าให้ไปเอาเครื่องมือสื่อสารมาให้โดยวาดรูปให้กับไมล่าดูหลังจากที่ไมล่าได้เห็นรูปเด็กสาวก็รีบไปหามันมาให้ทันทีแต่ในระหว่างที่รอไมล่าจู่ๆก็เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเมื่อแม่หลายๆคนส่งลูกๆของตัวเองลงมาในหลุมที่ขังแบล็กเนื่องจากชาวมัดกำลังถูกบุกรุกโดยศัตรูพวกมันมีอาวุธครบมือและจับพวกเด็กๆกับผู้หญิงไปซึ่งเด็กที่ถูกจับไปก็คือไมล่าหลังจากทำลายเดอะมัดจนราบคาบเป็นหน้ากองพวกมันก็จากไปแบล็กกับนาวิกจึงรีบออกตามหาไมล่ากลับมาเนื่องจากนาวิกเป็นแม่แท้ๆของไมล่าและเธอก็เป็นเพียงคนเดียวในเดอะมัดที่พูดภาษาของแบล็กได้หลังจากนั้นทั้งคู่ตามหาพวกมันจนกระทั่งถึงแม่น้ำเมื่อเห็นว่าพวกมันกำลังจะออกเรือไปพร้อมกับลูกหลานของชาวมัดนาวิกจึงคว้าปืนพลุขึ้นมาหมายจะยิงพวกมันเพื่อช่วยลูกแต่แบล็กก็ได้ขัดขวางเอาไว้เพราะปืนพลุทำอะไรพวกมันไม่ได้เธอก็เลยทำให้นาวิกหมดสติก่อนจะยิงพลุขึ้นฟ้าเบี่ยงเบนความสนใจของมันหลังจากนั้นเธอก็แอบขึ้นไปช่วยเด็กๆบนเรือทว่าพอพวกมันรู้ตัวและกลับมาที่เรือก็ทำให้แบล็กไม่สามารถช่วยใครออกมาได้เลยซ้ำร้ายเธอยังกลายเป็นเชลยไปพร้อมกับชาวมัดที่ถูกจับในตอนนั้นแบล็กถูกพวกมันพามายังเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเมืองอาณานิคมแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากหายนะโลกในระหว่างเรียงตัวคัดเลือกเชลยแบล็กก็ถูกพามาพบผู้นำของกลุ่มรุกรานซึ่งเขาก็คือกิฟสันอดีตลูกทีมของโปรเจกต์ยูริส1ที่หายตัวไปนั่นเองเขาดีใจมากที่เจอแบล็กที่นี่เนื่องจากเธอเป็นลูกสาวเพื่อนร่วมทีมของเขาพอพูดถึงพ่อของแบล็กกิฟสันก็เลยเล่าให้ฟังว่าภารกิจของยูนิต1ที่นำโดยพ่อของแบล็กมันล้มเหลวเนื่องจากลูกทีมทุกคนรวมไปถึงพ่อของแบล็กถูกพวกมัดฆ่าตายตลอดเวลาที่ผ่านมากิฟสันพยายามจะติดต่อกลับไปยังแคปเปอร์209แต่ยานและอุปกรณ์สื่อสารถูกพวกมันทำลายเขาก็เลยได้แต่รอความหวังว่าแคปเลอร์จะส่งคนมาและแล้ววันนี้ก็มาถึงเขาเลยหาเครื่องส่งสัญญาณกับแบล็กแต่แบล็กก็บอกว่ามันอยู่ในกระเป๋าของยานที่ตกกิฟสันก็เลยสั่งให้ลูกน้องออกไปหาเพื่อจะได้ใช้มันส่งสัญญาณไปบอกเคปเลอร์ว่าในโลกตอนนี้มนุษย์สามารถสืบพันธุ์ได้แล้วในระหว่างรอกิฟสันก็พาแบล็กเที่ยวชมอาณานิคมแห่งใหม่ของมนุษย์ซึ่งเขาก็จับเด็กของเดอะมัดมาให้การศึกษาร่วมไปถึงไมล่าด้วยแต่ทว่ามีเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้มาร่วมกับเด็กคนอื่นเขามีชื่อว่านิวซึ่งเป็นลูกชายบุญธรรมของกิฟสันในระหว่างที่นั่งเรียนอยู่คนเดียวนิวก็ขอให้แบล็กช่วยคิดเลขพอเห็นว่าแบล็กเก่งคณิตศาสตร์นิวก็เลยพาแบล็กไปดูความลับของเขา ซึ่งมันก็คือต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโตในตอนนั้นแบล็กอดแปลกใจไม่ได้ว่าใครเป็นคนสอนเรื่องต้นไม้ให้กับนิวนิวก็เลยบอกว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเมื่อได้ฟังแบบนั้นแบล็กจึงรีบไปหาคริสโตเฟอร์ตามที่นิวบอกเพราะเธอรู้สึกตังหงิดใจอะไรบางอย่างซึ่งทันทีที่เธอไปถึงห้องเครื่องเธอก็พบว่าคริสโตเฟอร์ที่นิวหมายถึงก็คือพ่อของเธอเองกิบสันที่ตามมาก็ได้บอกเหตุผลกับแบล็กไปว่าที่เขาต้องโกหกเพราะไม่อยากให้แบล็กเสียใจว่าพ่อของเธอนั้นเข้าข้างพวกมัดจนยอมละทิ้งภารกิจเมื่อได้ฟังคำสารภาพจากกิบสันแบล็กก็ได้เข้าไปคุยกับพ่อซึ่งพ่อของเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าละทิ้งภารกิจเพื่อช่วยพวกกบฏเพียงแค่บอกว่าชาวแคปเลอร์ไม่ควรกลับมาอย่างโลกแบล็กที่ไม่เข้าใจเหตุผลของพ่อก็กลับมาเข้าข้างฝ่ายกิบสันในวันนั้นกิบสันก็เลยพาแบล็กมากินอาหารเย็นรวมกับภรรยาและลูกๆของเขาซึ่งเขาก็ได้เล่าให้แบล็กฟังว่านิวไม่ใช่ลูกชายแท้ๆแต่เขาช่วยแม่ของนิวทำคลอดตอนที่ถูกพวกมัดโจมตีหลังจากนั้นพวกเขาก็อยู่กันเป็นครอบครัวมาโดยตลอดระหว่างมื้ออาหารที่แสนอร่อยจู่ๆมือขวาของกิบสันก็เข้ามารายงานว่าพวกมัดแอบบุกเข้ามาทำลายเครื่องปั่นไฟกิบสันโกรธมากจนเผลอตะคอกใส่ลูกชายตัวน้อยนั่นทำให้แบล็กเริ่มตังหงิดใจอะไรบางอย่างระหว่างทางกลับไปที่ห้องแบล็กก็ถูกนาวิกจับเป็นตัวประกันก่อนจะไปช่วยลูกสาวของเธอแต่หลังจากเจอลูกสาวได้ไม่นานนาวิกก็ถูกจับแต่ก่อนจะถูกพาตัวออกไปเธอก็ได้บอกกับแบล็กว่าพวกมันต้องการแค่เด็กผู้หญิงเท่านั้นระหว่างทำแผลให้กับแบล็กกิบสันก็ได้ขอโทษและบอกแบล็กว่านาวิกก็เป็นหนึ่งในคนเฝ้ายามของเราแต่ดันทรยศแล้วเข้าไปร่วมกับพวกมาร์แบล็กที่ได้ฟังก็เลยแก้ต่างให้เธอเพราะรู้สึกว่าเธอแค่เข้ามาหาลูกและระหว่างนั้นกิบสันก็เริ่มแสดงด้านมืดของตัวเองออกมาโดยการบอกว่าตอนนี้ลูกของนาวิกเป็นสมบัติของเขาแล้วซึ่งเหตุผลที่เขาต้องทำแบบนี้ก็เพื่อแผนขยายพันธุ์มนุษย์ในอนาคตโดยเขาจะใช้เด็กผู้หญิงพวกนี้เป็นแม่พันธุ์เพื่อส่งสัญญาณไปบอกเคปเลอร์เมื่อส่งสัญญาณไปบอกเคปเลอร์แล้วแบล็กจึงเริ่มไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่าผู้หญิงพวกนี้ยังเด็กเกินกว่าที่จะมีลูกได้และด้วยเหตุผลนี้เองมันก็เลยทำให้แบล็กเข้าใจเหตุผลว่าทำไมพ่อของเธอถึงทิ้งภารกิจแล้วเข้าร่วมกับกลุ่มกบฏและในคืนนั้นระหว่างที่กำลังคิดแผนการไมลาที่หนีออกมาก็มาขอความช่วยเหลือจากแบล็กแต่หลังจากนั้นไม่นานมือขวาของกิบสันก็เข้ามาค้นห้องของแบล็กเนื่องจากไมลาหายตัวไปพอหาไม่เจอไมลามือขวาของกิบสันก็พยายามลงมือที่จะอิแบล็กทว่าสุดท้ายมันกลับถูกแบล็กแอบป้อนยาพิษจนตายหลังจากนั้นแบล็กก็ได้ปล่อยตัวเชลยทั้งหมดรวมไปถึงพ่อของเธอด้วยในขณะเดียวกันกิบสันก็เจอเครื่องมือสื่อสารที่นาวิกตั้งใจจะยัดใส่ถุงตุ๊กตาของไมล่าเพื่อส่งให้กับแบล็กพอแบล็กเห็นกิบสันกำลังมุ่งหน้าไปที่แฮนเดอร์สันฮับเพื่อที่จะส่งสัญญาณเธอก็รีบขึ้นไปขัดขวางทันทีกิบสันก็เลยจับนิวมาเป็นตัวประกันแล้วเปิดแผนความจริงว่านิวก็คือน้องชายต่างแม่ของแบล็กระหว่างนั้นข้อมูลการเจริญพันธุ์ของแบล็กก็ถูกส่งผ่านไปยังไบโอมิเตอร์ไปยังแคปเลอร์แบล็กก็เลยฉวยโอกาสตอนที่กิบสันเผลอผลักเขาตกน้ำลงไป ก่อนจะฆ่ากิฟสันให้ตายไปอย่างทรมานที่สุด ส่วนทางด้านแบล็กเอง ในระหว่างที่กำลังจะหมดหายใจ ก็ได้ขอความช่วยเหลือจากนาวิก พอได้สติขึ้นมาอีกครั้ง เธอกับพ่อของเธอก็เข้าร่วมกับชาวมัดเพื่อเริ่มสร้างโลกขึ้นมาใหม่ และหนังก็ได้ตัดจบลง เมื่อชาวมัดที่ถูกจับไว้เป็นเชลย กลับมายังบ้านของตัวเองได้อย่างปลอดภัย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ